สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ ในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆเนาะ วันนี้นะคะเราอยู่กันอีกครั้งนะคะ ที่ Kitsadagoodcar ค่ะกับอ้อมนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ตัวนี้เป็น Mitsubishi นะคะไททันเนาะตัว 2.5 Mega Cab ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 389,000 บาท ที่ Mitsubishi Triton นะคะ 2.5 Mega Cab นะคะ ปี 12 ตัวนี้เป็นตัว Plus เนาะ GLS VG Turbo ด้วย ตัวนี้ดีเซล มาเครื่องดีเซลนะคะ เครื่อง 2,500 ไฟหน้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้ว ข้างในเนี่ยก็เป็นโครเมียมเป็นลายมิตซูบิชินะคะไททันแล้วก็ตัวนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกแล้วด้วยเนาะตัวนี้ยางขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ยกสูงแถมล้อแม็กแถมยางดูดิยางยังสวยอยู่เลยนะคะ ตัวนี้มาดูก่อนได้ถ้าไม่มั่นใจกระจกข้างเป็นโครเมียมนะคะ ดูก่อนได้มีบันไดข้างด้วยตัวนี้ขึ้นลงสะดวกสบาย ด้ามจับนะคะ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำไฟท้ายยังดีอยู่เลยนะ ตัวนี้ตัดกับโครเมียมนะคะ ดูก่อนได้เลยพาช่างกล้องพาดูหน่อยเนาะ ดูที่ขอบประตูด้านข้างก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ขอบประตูด้านข้างเป็น สีเทาเนาะตัดกับสีดำนะคะ ตัวนี้ตัดกับสีเทาดำเนาะ ดูก่อนได้เลยค่ะ ตัวนี้มัน พาดูเลยตัวนี้สีดำนะคะ ตัดสีเทาถือว่าดูเท่เก๋เลยนะ ตัวนี้ภายในแบบ สีดำด้วยเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้แล้วก็มีในเรื่องของเครื่องเล่น CD MP3 เนาะ เป็นแบบกระจกไฟตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ มีตัวปรับแอร์มีเครื่องเล่น CD MP3 เนาะจัดเต็มไปเลยนะคะคันนี้ถือว่าถ้าเอาไว้ใช้งานเนี่ยสบายๆคืออยากแนะนำคันนี้ด้วยราคาที่ไม่แรงมากแถมยอดจัดก็ยังจัดได้เต็มนะคะ กู้แบบล้นๆไปเลยเนาะคันนี้ อ่ะก็ถือว่าเป็นแคปที่ไม่ได้แบบ แคบมากนะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับเบาะได้เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันปรับได้อยู่แล้วเนี่ยปรับข้างนงข้างหน้าอย่างเงี้ยมีที่วางของถือว่าภายในข้างในเนี่ยคือถือว่ายังเป็นห้องโดยสารที่ค่อนข้างกว้างนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแคปก็ตามเนาะคันนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่ Kitsadagoodcar นะคะ ฝากด้วยนะคะกับ Mitsubishi Triton คันนี้นะคะ 2.5 Mega Cab ปี 12 นะคะ คันนี้เหลือ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาทนะคะ มา ตัวนี้ ก็เป็น Mitsubishi Triton เหมือนกัน 2.5 Mega Cab เหมือนกันต่างกันแค่สีและต่างกันแค่ปีเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ปี 14 นะคะ อ่ะ ลดลงไปเหลือ 349,000 บาท ตัวนี้เป็นแบบว่าเครื่องเทอร์โบใกล้เคียงกันเลยเทอร์โบ 1. VG Turbo 178 แรงม้านะคะ ตัวนี้ กระจังหน้าก็ใหม่ด้วยนะ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าไป พาเดินดูเรื่อยๆ ล้อขอบ 16 นะคะ ตัวนี้แม็ก0เนาะ กระจกข้างเห็นป้าว่ามันมีข้อแตกต่าง ตัวเนี้ยตัวปี 12 เนี่ยมันจะไม่มีนะคะ ในเรื่องของไฟกระจกข้าง แต่ว่าตัวนี้มาแล้วนะ ตัวนี้ นี่ ที่เปิดประตูรถก็โคจะที่จับโครเมียมเหมือนกันค่ะ ไฟทงไฟท้ายยังไม่มีแตกยังไม่มีริ้วรอย อยากให้คุณลูกค้าเข้ามาดู ไททันแบบเบนซิน4ประตูเราก็มีแต่วันนี้เราอยากมาในไททันกระบะ เมกาแคปแบบว่าดีเซลเนาะนี่ภายในดำนะเข้ามาเลย เห็นไหมภายในดำสวยอะดูเท่ ปึ๊บ ขอขึ้นมานิดนึง ภายในดำมีเครื่องเล่น CD MP3 เหมือนเดิมค่ะ มีหน้าจอด้วย ทีนี้ นี่มี2-3ชั้น ตอนแรกคิดว่ามีชั้นเดียวนะเนี่ยตกใจ โอ้ มี2ชั้นด้วย ที่วางแก้วน้ำ เกียร์ธรรมดา เครื่องเล่น CD MP3 มาครบ พื้นที่ใกล้เคียงกับทางฝั่งนู้นนะคะ ใกล้เคียงกันเนาะ เป็นเมกาแคปที่ ด้านหลังเนี่ยก็นั่งค่อนข้างสบาย แล้วก็นั่งกันได้หลายคนนะ ถ้า เป็นแบบก็นั่งประมาณสัก 3-4 คนเนี่ยกำลังดีเนาะนอนเหยียดได้สบายๆนะคะ นี่มีที่วางของชัดเจน ด้านข้างนะคะ ดูก่อนได้แถมยังสะอาดสะอ้าน นี่แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรทั้งสิ้นนะส่วนตัวนี้ สีขาวนะคะ ปี 14 Mitsubishi Triton Mega Cab 2.5 นะคะ เหลือแค่ 349,000 บาทค่ะ ตัวนี้รีบเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ ราคาไม่แรง ผ่อนเริ่มต้นสบายๆ อยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่ออ้อมมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0832222203 นะคะเบอร์ก็สำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ปิดไลน์นะครับ 3 2